ทริปนี้เป็นทริปแรกนะคะที่บ้านเราได้มาตั้งแคมป์กันค่ะ การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่การไปเยือนสถานที่ใหม่ๆ แต่เป็นช่วงเวลาที่เราได้ค้นพบความสุขในสิ่งที่เรียบง่าย ไม่ว่าจะเป็นการได้สูดอากาศบริสุทธิ์ มองวิวธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้าอันเงียบสงบ หรือใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารัก ความสุขไม่จำเป็นต้องซับซ้อนค่ะ บางครั้งเนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาที่เราหยุดทุกสิ่งทุกอย่างแบบรอบตัวเรา แล้วก็ปล่อยใจไปกับความสวยงามของธรรมชาติ แล้วก็การสัมผัสกับบรรยากาศที่สดชื่น มันได้พลังจริงๆค่ะ ซึ่งทริปเนี้ยค่ะเรามาพักที่ Bla Bla Camp นะคะ ที่ปักธงชัยโคราช ที่นี่เนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับสายแคมปิ้งที่แบบชอบความสงบแล้วก็วิวสวยๆ ใครที่จะมา Bla Bla Camp นะคะ เดินทางไม่ยากเลยค่ะ ใช้เวลาเดินทางห่างจากตัวเมืองโคราชแค่ 36 กิโลแค่นั้นเองค่ะ
เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะคะ คือรถอะค่ะเราสามารถเอามาจอดด้านข้างเต็นท์ได้กรณีที่แบบว่าคนที่มากางเต็นท์น้อย วันนี้คนมากางเต็นท์น้อยเราก็เลยเอารถมาจอดด้านข้างได้นะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่คนมาเยอะเราก็ต้องเอาแบบขนของเสร็จปุ๊บเราก็เอารถเข้าไปจอดตรงลานจอดรถตรงนู้นนะคะ ก็ไม่ได้ยากมากมายอะไร <laughs> แต่เดี๋ยวต้องดูตอนเย็นว่าแบบลมมันจะหนาวไหมนะคะ เขามีน้ำแข็งฟรีนะคะ เราก็เอาน้ำแข็งไปใส่ถัง <coughs> อันนี้โถฉี่เด็กๆเผื่อแบบดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบตีหนึ่งตีสองเด็กๆปวดฉี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำไกลแล้วค่อยเอาไปทิ้งเอา นี่คือแบบว่าเอาถังมาเขาก็ให้น้ำแข็งใส่น้ำแข็งฟรีปุ๊บ เต็มถังเลยนะ เขาให้เต็มถังเลยนะ เราก็เอาไว้แช่ของนะคะ ก็ไม่ได้พกอะไรมามากมายนะคะ ถ้วยจงถ้วยจาน น้ำยาล้างจาน หม้อไฟฟ้า โอ้ย อันนี้ก็มันยังร้อนอยู่ ช่วงนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสองกว่านะคะ มีตกปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู แฟนพาลูกๆไปตกปลาแล้วค่ะ ได้2ตัวละ ตอนนี้อากาศก็แบบว่าลมแรงมากเลยนะ เมื่อกี้นี่กางทาร์ปก็แบบช่วยกันดึงแบบลมแรงมาก ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเราจะมาตั้งตรงแบบริมแม่น้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าเราพาเด็กมาเราก็เลยตั้งไกลหน่อยนะคะ อันนี้คือสถานที่รอบๆนะคะ พื้นที่กว้างมากนะคะ นี่ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเขา อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นริมน้ำ อันนี้ไปตกปลา <laughs> อันนี้เราก็ซื้อถ่านมานะ เราซื้อถ่านมาแล้วก็เอาที่ย่างมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวตกปลาก็จะย่างปลากินกัน <laughs> ได้กี่ตัวแล้วอ่ะ
สามตัว
โอ้ย
ไหนพ่อไหนปลา
ปลามันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะเจ้า
เยอะหรอกปลาตะเพียน
แต่มันตกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
พ่อดึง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 เออดำดำอ่ะ
หนูหนีไกลๆนะ เวลาพ่อดึงเบ็ดอ่ะ
5 นาที10 นาทีก็ได้แล้วปลา
จริงเหรอ
รอแป๊บนึงลูกเดี๋ยวปลามันก็มาแม่ได้คอนเทนต์พอดี
แม่ไส้เดือนโคตรสยอง พ่อ ไส้เดือนมันหักเป็นกี่ส่วนมันก็ไม่ตายเหรอ มันคืออมตะหรือเปล่า
หอยอะไรนะพีทนะพิงนะ
หอยอะไร
หอยเบอร์รี่ใช่ไหม
พิงพูดเขาว่าหอยเบอร์รี่แต่ที่จริงคือหอยเชอรี่
เขาเรียกหอยเบอร์รี่
<laughs>
บิดเป็นไม่หนาหมามันจะไม่มีหมาหรอกนะ
อ่า
มันมีหมาอยู่นะเลย
เอ้ย เขามีเรือด้วยเรือคายัก น่าเอาเรือไปพายเล่นเนาะ แต่ว่าแม่ไม่ได้เอาไอ้นี่มา
เรา
เสื้อชูชีพ ไม่ได้เอาเสื้อชูชีพมา
ขอหน่อยอันนั้นอ่ะ เดี๋ยวมันจะชอบ ดึงเลย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ไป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 
อุ้ย
ก็แปลว่าปลาตัวนี้ใหญ่นะถ้าหนักอ่ะ ไม่ได้ตกไม่จระเข้
โจอย่าเพิ่งเอาใกล้สุดนะ เพราะเดี๋ยวฉันจะ
ไม่ใช่
คลิปช็อตคลิปหนึ่ง
ตัว หนักๆอ่ะมันคือปลาฉลาม
ไปไหนอ่ะ
มีไหมเนี่ย
<laughs> นี่เหรอ
ไหนน้องพี่ขอดูหน่อย
ปลั๊กไฟคือเขาจะมีไกลสุดก็แค่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือมันก็จะอยู่ตรงกลางของบริเวณลานนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไปกางเต็นท์ตรงนู้นไหม แต่ว่าใครที่ไปกางเต็นท์ตรง ริมแม่น้ำเห็นไหมคะ ก็จะต้องแบบใช้สายไฟยาวๆเลยนะคะ จะมีตรงนี้จุดหนึ่งนะคะปลั๊กไฟ แล้วก็ เนี่ยค่ะ จะมีตรงที่เต็นท์ที่พี่เขาอยู่1จุด แล้วก็ตรงนี้1จุดนะคะ ตรงนู้นอีก1จุดนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นค่ะปลั๊กไฟ อันนี้จะเป็นคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะบอกว่าไม่ใกล้ไม่ไกลอะนะคะ <laughs> จะบอกว่าใกล้ก็ไม่ใกล้เนาะ เพราะว่าเรากางเต็นท์อยู่ตรงกลาง แต่ว่าถ้ากางเต็นท์อยู่ตรง ริมอ่างนะคะ ก็จะไกลอยู่ โซนนะคะ อันนี้ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ก็จะ ประมาณนี้ ห้องอาบน้ำมีกี่ห้องนะดูก่อน อ๋อ ห้องอาบน้ำมี2ห้องนะคะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะ ห้องอาบน้ำมี2ห้อง นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างจาน นะคะ ล้างจานมีหมูกระทะด้วยนะคะ ใครจะแบบเอาอะไรมาทำกินก็ได้ หรือว่าจะสั่งหมูกระทะที่นี่ก็ได้นะคะ ที่ล้างจาน
ที่ Bla Bla Camp เขาจะมีคาเฟ่ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มากางเต็นท์สามารถมาเที่ยวคาเฟ่มานั่งพักผ่อนหย่อนใจชมบรรยากาศชมวิวได้เลยบรรยากาศดีมากค่ะ แล้วก็เขาจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ จะเปิดแค่ช่วงเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม แล้วก็มกราคมแค่3เดือนเท่านั้นเองค่ะ
อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านบนของคาเฟ่นะคะ วันนี้คนมากางเต็นท์น้อยอยู่
เฮ้ยเข้า
เข้าเฉยเลย
ไป
เอ้ยเข้าแล้ว
เข้า หนูเตะ
โอ้โหพีทยิงแม่นจังเลยอ่ะ
งั้นหนูเตะสองรอบไกลกัน พ่อแม่เป็น ครอบครัวก็ต้องใช้เขา
ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนะคะ นี่ สวยมาก บรรยากาศตอนเย็น
ก็รอดักไว้ให้ไงมันจะได้ไม่ไปโดนเต็นท์ เอาโปมานี่
แบบนี้เลย
เอาไปเล่นเลยลูก ตอนนี้ก็เวลา6 โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังก่อไฟเพื่อที่จะย่างกุ้งซื้อกุ้งมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งหมูกระทะที่นี่นะคะ บรรยากาศ6 โมงเย็น บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ประมาณ 23 องศา เฮ้ย บรรยากาศดีค่ะ ใครที่อยากจะมาตกปลาด้วยก็มี คือแบบตกปลาได้นะ <laughs> วันนี้ตกปลาได้3 ตัว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะย่างปลากินด้วยนะคะ ปลาตัวเล็ก บรรยากาศดีมากค่ะ
แค่200-300เอง ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่มันคิด มันเนี่ยลงขับรถมาลงมานิดนึงอ่ะไอ้ตรงที่เขาหาปลากัน
กินมาม่ากันก่อนนะจ๊ะออเดิร์ฟ
ตรงที่เป็นแบบนี้หน่อยเป็นลานแบบนี้หน่อย
อันนี้ปลาที่ตกได้นะคะ 2 4 6 7ได้7ตัว
ได้10 ตัวแต่ปล่อยไปมันตัวเล็กก็เลย
ตัวเล็กเหรอปล่อยเถอะให้มันเติบโตให้มันตัวใหญ่ค่อยไปเอามันมาใหม่
ส่วนมากผมก็จอดไทย ส่วนมากไลท์เป็นไลท์ของแพมเพิร์สไลท์อะไรพวกนี้
นี่ถุงเหรอ อันนี้ถุงแรกเหรอเนี่ย
ใช่
ป้าถุง
300คือไว้แบบเยอะมาก เยอะกว่าในโคราชอีกเนาะ
อันนี้สุกบ้างเนี่ย
หมดเลย
รอ
เดียวถุงเดียวก็เต็ม
Happy birthday to you. Happy birthday. มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ดาวเต็มท้องฟ้าเลย เฮ้ย ดาวเต็มท้องฟ้าเลย เห็นน้องไหมลูก เห็นค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มนะคะ เขาก็ บางเต็นท์ก็เริ่มนอนกันแล้วนะคะ บางเต็นท์ก็ยังไม่นอน
อากาศแบบตอนแรกหนาวนะ สักพักรู้สึกแบบแบบเย็นสบาย ตอนนี้ 18 องศาค่ะ เอ้ยไม่ใช่ 15 องศา เฮ้ยเย็นสบายมากค่ะ อันนี้บรรยากาศตอน 7 โมงเช้านะคะ โอ้ กี่องศาได้ดูปะกี่องศา14 องศาโอ้ยเห็นไหมมาดูดิ นี่ค่ะ 14 องศา เฮ้ย เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลย <laughs> นี่คือบรรยากาศช่วงเช้า 14 องศา เย็นสบาย มันก็หนาวอะนะคะ แต่ว่ามันรู้สึกว่า มันสดชื่นอะ มันเย็นสบายอะ อาจจะเป็นเพราะมันเป็นบรรยากาศการมาเที่ยวก็ได้ ไหนอะถุงขยะแม่อะ
เราแกะไม่เป็น
มองสั้น
มันมีเบ็ดกลางอยู่ไม่ใช่เหรอ พ่อก็ใส่ไส้เดือนใหญ่ๆไปสิพ่อ แล้วพ่อก็จะได้ปลามา ขอทำด้วยได้ไหมแม่ แล้วมันก็เปื้อนเสื้อนี้ก็ถอดกระดุมออกก็เป็นเสื้อนี้เหมือนเดิม ระวังเบบี้ตัวเองเปื้อนนี่นะเด้อ ทำด้วยไม่ได้เหรอ แบบนะแม่เดี๋ยวหนูไปดูก่อนว่ากด ยังไม่ ทำด้วย ทำด้วย อันก็อีหนู
อุ้ย
ด้วย แล้วหนูจะนั่งตรงไหนอ่ะ
โจ้มากดให้หน่อยโจ้ แล้วทำไมเมื่อคืนนี้มันกดง่ายวะ ฮะ
อะไร
พับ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 
ห้ามโดนอันนี้ร้อน โอเคนี่ขยะอยู่ตรงนี้ เดินอ้อมไป เดินอ้อมไป
แม่ ตาหนู
ยาว
<laughs> แล้วหนูกะ อย่าให้เปลือกไข่มันหล่นเข้าไปนะ พอแล้วพับแงะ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 มันใช่
แงะ ให้มันแตกอึ๊บ
แม่มาแย่งหนูทำไม
เอาถ้าไม่แย่งหนูก็คง
ทำออก
ไม่ได้สักทีอ่ะ
แม่ตาหนู
เอาใส่มา เดี๋ยวให้น้องเมื่อกี้แม่ทำน้องทำไมแรงๆทุบแรงๆฉีดทุบแค่ข้างเดียว เออเอา เออโอเคได้แล้ว โอ้ยเดินไปทิ้งตรงนู้นอย่ามาข้ามกระทะมันร้อน
แม่นะ
คนเลย
ทำใจ
พามใส่ครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ <laughs> ช่วยกันทำกับข้าว พอพอพอเค็ม <laughs>
จะเป็นไข่เค็มละ
โจโจดูลูกเธอเดี๋ยวมันเป็นปัญหากับตาตลอดเลย เข้าตาอีกแล้ว
ฟันเหรอ
ไม่ไอซอสแม็กกี้เนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอพาม
เออ
ปิดแดง ไม่มีใครมาเปลี่ยนให้หนูเลยหนูก็เปลี่ยนแดงเลยเนี่ยแม่แล้วมันก็เข้าตาหนูอีก
อย่าไปโทษคนอื่นครับ ตัวเองทำตัวเองเองครับ
เหมือนไข่เจียว
ไอ้นี่ไปไหนวะที่หนีบอะ
นั้นมันมาจากรถเรานะ
ฮะ
หรือว่าเสียง นั้นมันมาจากรถเรานะ
อย่างไร
ที่คนพูดอ่ะมัน อร่อย
แล้วทำไมหนูไม่เอาเชือกหนูออกเชือกกัดอ่ะ
กันหนาวด้วย
โจ้ไม่กินเหรอเนี่ย
ได้เวลาพักผ่อนของคนเป็นพ่อกับแม่แล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้ลูกๆวิ่งเล่นกันตามสบายค่ะ เพราะสถานที่ที่นี่เขากว้างมากนะคะ ที่นี่ค่ะเขาจะเป็นความเป็นธรรมชาติสุดๆเลย พื้นที่กางเต็นท์ก็กว้างมาก มีทั้งวิวภูเขาแล้วก็วิวริมแม่น้ำนะคะ ครบสูตรเลย ช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ วิวสวยบรรยากาศดีมาก ส่วนช่วงตอนกลางคืนนะคะ อากาศจะเย็นมาก เตรียมเสื้อกันหนาวแล้วก็ผ้าห่มหนาๆมาด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาสถานที่กางเต็นท์สบายๆใกล้ชิดธรรมชาติ แนะนำของ Bla Bla Camp ที่ปักธงชัยโคราชค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เราอยากแนะนำเลยนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมพายเรือคายักนะคะ แล้วก็จะมีตกเบ็ดเตรียมเบ็ดมาเองนะคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่ให้ค่ะ
หาปลากันตั้งแต่เช้า ยังไม่กลับกันเลยอ่ะ โอ้โห ไปเดินไป เร็วๆลูก พีทพิงค์รีบเดินไปเร็วๆ
แม่เมื่อกี้นกมันบินผ่านหน้าหนูอะ อุ้ยตรงนี้โคตรลึกอะ
แล้วน้องพีทแม่นี่เหรอ น้องพีทไม่ขึ้นเหรอ
ยังไม่ได้ขึ้น
ไปขึ้นสิเร็ว
หนูไม่ขึ้นหนูไม่อยากขึ้น อุ้ยตรงนี้ลึกอะ
ๆลึกประมาณไหน โอ้ยไม่ลึกหรอกหนูลองวัดดิประมาณขาหนูอ่ะ หัวเข่า เออพายเรือเล่นฟรี โอ้โหหนูพ่อไปไกลแล้วนะ
พ่ออย่าไปลึกนะ อย่าไปลึกนะ แม่คะหนู มานี่พี่
พีชจะขึ้นเหรอลูก โอ๊ย
ไม่ได้ขึ้นพ่ออยากได้สองรอบอ่ะ
อ้าว เมื่อกี้นี้ก็ยังโวยวายอยู่
พ่อหนูเล่นสองรอบโอเค
ไปน้องพิงขึ้นไปด้วยลูกไปเร็ว
มันขึ้นได้แค่สองคน
ๆขึ้นได้หนูตัวเบา
หนูเหรอ
ๆ ใช่หนูขึ้นได้
หนูหมา หนูเหรอ
เพชรจะไปเหยียบใบ
ไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆพ่อครับ พ่อ มันอยู่พ่อครับมันอยู่ตรงที่มีไม่ได้เหรอพ่อขั้วมันตื้นขั้วมัน
ได้เวลากลับแล้วนะคะทริปนี้ก็จะบอกว่าสนุกมากๆเลยนะคะ เป็นทริปแรกเลยที่เราพาเด็กๆนะคะ มากางเต็นท์ตั้งแคมป์กันนะคะ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วอะค่ะ อากาศก็ประมาณ 18-19 องศา ยังเย็นสบายอยู่นะคะ ถ้าใครที่ไม่สะดวกเอาเต็นท์มานะคะ มันก็จะมีเต็นท์ให้เช่านะคะ เต็นท์ใหญ่ 1,290 นะคะ ไม่ต้องเสียค่าหัว แล้วก็เต็นท์เล็ก 300 นะคะ จะเสียค่าหัวหัวละ 200 นะคะ ที่นี่เป็น Bla Bla Camp จะอยู่ที่ปักธงชัยนะคะ ใครที่อยากจะมาพักที่นี่นะคะ ก็สามารถมาได้เลยเขาเปิดทุกวันนะคะ ส่วนคาเฟ่เขาจะเปิดเฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นตั้งแคมป์ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ได้เลยนะคะ ค่าเข้าหัวละ 200 บาทนะคะ ถ้าเด็กต่ำกว่า 10 ขวบก็คือเข้าฟรีนะคะ บ้านเราเสียแค่ 400 บาทแค่นั้นเองค่ะ อุปกรณ์กับข้าวเอามาทำกินเองนะคะ ที่นี่เขาจะมีขายแค่หมูกระทะนะคะ โทรสั่งหมูกระทะได้นะคะ ใครที่ชอบแนวที่พาเด็กๆไปเที่ยวนะคะทำกิจกรรมนะคะ เที่ยวแบบครอบครัวนะคะ พาลูกๆไปเที่ยวนะคะ ให้กดติดตามช่อง Maple Vlog ไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
Stop!